สุดยอด อย่ายืนอยู่ตรงนี้เลย มายืนอยู่ในใจพี่ดีกว่า ถ้าเสียงกรี๊ดจะขนาดนี้ อุ้ยตายแล้ว เหงื่อออกขนาดนี้ มันเป็นหน้าที่นะ ขออนุญาตนะ อุ้ยเหงื่อตกข้างในเลย เปิดประมูลดีไหมอ่ะเดี๋ยวให้จัมโบ้ทักทายนะคะ แฟนๆที่อยู่ที่เซ็นทรัลลาดพร้าวหน่อยค่ะ
ก็สวัสดีทุกๆคนนะครับที่อยู่ที่เซ็นทรัลลาดพร้าวนะครับผมจัมโบ้เดอะสตาร์นะครับผมสตาร์สิบสองครับ สวัสดีครับ
เย้ สวัสดีไปถึงแฟนๆ ตอนนี้นะคะมองกล้องเรากำลังไลฟ์อยู่ด้วย
ครับผม
นะคะ แฟนๆ เฟซบุ๊กก็กำลังดูอยู่ด้วยนะคะจะบอกว่าจากต่างประเทศสาวซิดนีย์
ครับผม
เอ๊ะ ไปรู้จักสาวจากซิดนีย์หรือเปล่าคะ ไม่รู้จักใช่ไหมแต่ว่ามีแฟนคลับไกลขนาดนั้นเลย
ก็รู้จักหลายสาวเขาแต่ไม่รู้ว่าเขาอยู่ซิดนีย์หรือเปล่า
เรางอนแล้วรู้จักหลายสาว <laughs> สาวเหนือเขาก็ไลฟ์มาทักทายในเฟซบุ๊กด้วยไหนทักทายเป็นภาษาเหนือนี่สิจ๊ะ
อ๋อ สวัสดีครับเจ้าเหนือครับผมจัมโบ้นะครับ
โอ้ย บอกเลยอ่ะละลายอ่ะเมื่อสักครู่นี้ร้องเพลงร็อกแบบรู้สึกว่าหน้าไม่ร็อกเนาะแต่ว่าน่ารักแทนอ่ะ หยอดได้อีกไหม พอก่อนเรื่องของการหยอดพอก่อนนะคะเพราะว่าโอ้โหจัมโบ้มาอีเวนต์ครั้งแรกเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับเป็นอีเวนต์ครั้งแรกเลย
ตื่นเต้นไหมคะ
ตื่นเต้นครับ
โอ้ยไม่เป็นไรนะคะเดี๋ยวป้าดูแลให้ ค่าตัวไม่ต้องนะคะตอนนี้ <laughs> โอ้ยตายแล้วน้องเหนื่อยนะคะเดี๋ยวขอน้ำหน่อยค่ะทีมงานขอน้ำหน่อยค่ะจะบอกว่าแก้วนี้แย่งกันขึ้นมาเลยนะคะอ่าดื่มเลยค่ะ แอบวางยาแอบวางยาหรือเปล่าคะ
ไม่ค่ะ แค่อยากจะบอกว่าเป็นคอลลาเจนจากไอริสค่ะ
โอ้ยจะบอกว่าเขาใส่คอลลาเจนนะคะในการชงแล้วก็ใส่ใจด้วยใช่ไหมคะ
ถูกต้องค่ะ
น่ารักมากเลยอ่ะเดี๋ยวให้เดี๋ยวให้ดื่มดื่มทั้งหมดแก้วได้ไหมอันนี้ดีมากนะ เออ ตั้งหน้าตั้งตาดื่มน้ำมากเลยอ่ะ คนอะไรอ่ะตั้งใจดูดน้ำก็น่ารักอ่ะ อร่อยไหมคะ
อร่อยครับ
เมื่อกี้นี้คอลลาเจนนะทีมงานแอบใส่ยาไปแล้วเรียบร้อยแล้วนะ
ยายาอะไรครับ
โอ้ยทิชชู่ติดหน้า ทุกเม็ดเลย <laughs> เอางี้ดีกว่านะคะเชื่อว่าแฟนๆหลายๆคนโอ้โหฟินมากนะคะเพราะว่าจัมโบ้มาออกอีเวนต์ครั้งแรกดูเขินๆใช่ไหมคะเขินใช่ไหมแฟนๆเห็นแล้วทุกคนอมยิ้มหมดเลยไม่ว่าจะทำอะไรทุกคนก็แบบยิ้มน่ารักเนาะน่ารักไหม
เขินครับเขินยังเขินเขินอยู่เลยครับ
น่ารักไหมจ๊ะ โอ้โหมีทุกเพศทุกวัยเลยนะคะจัมโบ้ค่ะ เพิ่งผ่านเดอะสตาร์มาสดๆร้อนๆเลยใช่ไหมเป็นไงบ้าง
ก็ตอนนี้ก็ยังอยู่ในช่วงปรับตัวอยู่ครับเหมือนเหมือนเป็นเด็กใหม่ครับผมเป็นเด็กบ้านนอกด้วยเพิ่งมาอยู่ในเมืองกรุงเลยครับก็ดูแบบ เลยดูปรับตัวยากๆนิดนึงครับ
โอ้ยไม่เป็นไรนะคะเชื่อว่ามีหลายๆคนพร้อมดูแลใช่ไหมคะ ยิ้มทำไมอ่ะทำไมทุกคนต้องยิ้มแค่มองหน้าจัมโบ้ต้องยิ้มแล้วนะคะโอ้โหแฟนๆเฟซบุ๊กตอนนี้นั่งอยู่หน้าจอยิ้มตามไปด้วยใช่ไหมคะเดี๋ยวให้จัมโบ้ทักทายด้วยเพราะว่าตอนนี้นะคะเรามีการไลฟ์สดๆเลยนะคะผ่าน
สวัสดีครับ
Facebook เข้าไปที่เพจของ เอส แอล ซี สยามเลเซอร์คลินิกนะคะแต่มีคำถามค่ะมาจากทางบ้านก็คือมาจากใน Facebook นั่นแหละเขาแอบถามมาถามว่านะคะมีวิธีในการดูแลตัวเองยังไงคะ ดูแบบออร่ามากดูแบบหน้าใสเด้งมาก
มีครับคืออย่างแรกเลยผมเป็นคนที่เอ่อเวลาไปไหนเนี่ยต้องเจอกับเมคอัพตลอดต้องแต่งหน้าตลอดความสะอาดเป็นสิ่งสำคัญมากครับ
ค่ะ
ว่าเราต้องเช็ดเมคอัพออกไปให้หมดนะครับล้างหน้าให้ให้สะอาดครับแล้วก็อย่างที่สองนะครับก็คือ พักผ่อนให้เพียงพอครับถ้าพักผ่อนดีเนี่ยใต้ตาก็จะไม่ดำแล้วสิวก็ไม่ขึ้นด้วยครับอย่างที่สามก็ต้องออกกำลังกายครับอ่าออกกำลังกายเป็นประจำสม่ำเสมอครับถ้าเราออกกำลังกายเป็นประจำข้างในผมเชื่อว่าถ้าข้างในดีเนี่ยข้างนอกมันก็จะออกมาดี
นี่ อ๋อเมื่อกี้นี้นะคะไม่ใส่ขนาดนี้เลยเจอคอลลาเจนไปแก้วหนึ่งบลิงขึ้นมาเลย น่ารักเนาะนะคะดูแลตัวเองดีแบบนี้แต่ถ้าหากว่าอยากดูดียิ่งขึ้นนะคะออนๆจากทาง เอส แอล ซี ได้พี่ตั้มเดอะสตาร์ปีก่อนได้เลเซอร์ฟรีไปแล้วด้วยนะ
พอพอจะมีให้ผมบ้างไหมครับ
เออ มีไหมคะ อะไรนะอะไรนะดูแลค่าเทอมใช่ไหมคะ บ้าเหรอนะคะก็ต้องดูแลเรื่องของแบบการดูแลตัวเองดีมากขึ้นนะคะเพราะว่าเดี๋ยวอีกหน่อยผลงานก็ต้องมากขึ้นก็ต้องดูแลตัวเองมากขึ้นนะคะเพราะว่าต้องมีการแบบเมคอัพนะคะค่ะอีกหนึ่งคำถามอันนี้ก็เป็นคำถามจาก Facebook อีกแล้วถามมาว่าอยากรู้จังเลยว่าจัมโบ้เนี่ยเขามีสเปคสาวๆในดวงใจแบบไหน ใช่เราหรือเปล่ามโนไปเลยว่าเป็นเราเองนะแต่ตอนเขาบอกเป็นไงบ้างคะสเปคสาวๆ
ก็ ผมชอบผู้หญิงที่เอ่อคุยคุยกันรู้เรื่องครับ
เฮ้ยเราเลยเมื่อกี้เราคุยรู้เรื่องอ่ะแล้วไงต่อ
ไม่ไม่ไม่ใช้ใช้เหตุผลมากกว่าอารมณ์อะไรเงี้ยครับไม่ขี้งอน
อ่า
น่ารักน่ารักขี้อ้อนนิดๆอะไรเงี้ยครับน่ารักครับ
พี่อะก็เป็นผู้ใหญ่เลยอ่ะ <laughs> อ่านะคะก็ไม่ชอบคนขี้งอนเนาะ
ใช่ครับ
ไหนใครแบบเป็นตามสเปคที่จัมโบ้บอกยกมือหน่อยคะ
ไม่มีเลยเหรอ
ไม่มีเลยเหรอโอ้ยยกมือยกมือกันใหญ่เลยนะคะน่ารักมากๆเอางี้ดีกว่าเดี๋ยวตอนนี้นะคะเรามีของที่ระลึกมอบให้
อ๋อมีหนึ่งคน ครับผม
นะรู้ว่าแบบเหนื่อยแล้วเนาะนะคะเดี๋ยวมีของที่ระลึกจากทางผู้บริหารนะคะเดี๋ยวขอเรียนเชิญคุณชยพลปริดาวันค่ะกรรมการบริหารบริษัทไอวิทจำกัดที่เมื่อสักครู่นี้นะคะน้องจัมโบ้ทานคอลลาเจนค่ะ ใครอยากมีผิวใสนะคะจะบอกว่าผู้บริหารเราก็หล่อนะใสไม่แพ้กันเลย โอ้โหเทียบความใสแล้ว ไม่ยอมกันเลยจริงๆนะคะผู้บริหารจากทางไอวิสค่ะขอบคุณมากนะคะ อย่าเพิ่งไปไหน เพราะว่าตอนต้นนะพี่อ้อมบอกไปแล้วว่าเราจะมีกิจกรรมแอบเห็นจัมโบ้มีการเซ็นชื่อไปในเสื้อได้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่แล้วครับ
จะมีผู้โชคดีสามท่านผู้โชคดีมาถ่ายรูปได้ด้วยไหม
ได้ครับได้เลย
อ่า มาเซลฟี่ได้เลยไหนมีใครร่วมกิจกรรมถ่ายรูปอัพโหลดลง ไอ จี แล้วติดแฮชแท็กว่า เอส แอล ซี Most Lifting Award สองพันสิบหก บ้างคะยกมือหน่อยยกมือแสดงตัวเลยอุ้ยหลายคนเลย มาแล้วนะคะ และผลของผู้โชคดีอยู่ในมืออ้อมเรียบร้อยแล้วค่ะสามผู้โชคดีนี้นะคะเดี๋ยวมาด้านข้างเวทีเลยมารับเสื้อพร้อมลายเซ็นของน้องจัมโบ้แล้วก็ขึ้นมาถ่ายรูปใกล้ๆได้เลยนะคะเตรียมกล้องไว้เลยสำหรับผู้โชคดีท่านแรกค่ะใช้ชื่อนี่มาแล้วนะคะพร้อมลายเซ็นแบบนี้ใช้ให้ยืนข้างๆเลยค่ะนี่ ใช้ชื่อ ไอ จี ว่า แพ็กกี้ขีด เอ็น ที ค่ะ P A K K Y ขีดแล้วก็ N T ค่ะของใครคะของใครคะมาเลยค่ะมาเลย เดี๋ยวเอารูปเอารูปใน ไอ จี ให้ดูได้ไหมอ่ะผู้โชคดีท่านแรกนะคะมาแล้ว เดี๋ยวรับเสื้อพร้อมลายเซ็นไปเลย จริงๆเราอยากให้ถ่ายรูปกันหลายคนเนาะแต่ว่าต้องมีกติกานิดนึงนะคะเพราะว่า โอ้โหน่ารักมากเห็นไหมคะจัมโบ้ค่ะรูปน่ารักมาก
น่ารักมาก
เป็นเป็นป้ายไฟจัมโบ้แบบนี้เลยนะคะอ่าเดี๋ยวรับเสื้อเลยถ่ายรูปถ่ายรูปด้วย อ่ะเราให้เซลฟี่ให้เซลฟี่เลยค่ะหนึ่งช็อตค่ะมาเลย หนึ่งช็อตเท่านั้น มาเลยให้แฟนๆแอบอิดกันเบาๆน่ารักอ่ะ คาวาอี้ขึ้นมาทันที <laughs> โอเคยินดีด้วยนะคะ ผู้โชคดีท่านที่สองค่ะเดี๋ยวให้จัมโบ้บอกดีกว่าใช้ชื่อ ไอ จี ว่า
บอส บอสเตอร์ พี เอส B O S สามตัวครับ T R P S ครับ
ใครคะมาเลยมาเลย
โอ้โห
มารับเสื้อก่อนเลยมารับเสื้อนะคะรับเสื้อถ่ายรูปกันนิดนึง เอามือถือมาหรือเปล่าได้สิทธิ์เซลฟี่นะไม่เอามือถือมาอดนะ เอามามาเซลฟี่เซลฟี่หนึ่งช็อตหนึ่งช็อต โอ้โห แบ๊วกันสุดฤทธิ์มากน่ารักมากนะคะ และ ผู้โชคดีท่านสุดท้ายค่ะ อุ๊ยเขาใช้ชื่อ ไอ จี เป็นชื่อจัมโบ้เลยอ่ะ
เป็น Jumbo underscore ts สิบสอง underscore official ครับผม
ของใครคะของใครคะมาเลยมาเลย อันนี้น่าจะเป็น ไอจีของแฟนคลับใช่ไหมเขาไปตามไปทุกงานเลยไหมคะจัมโบ้
หน้าแฟนคลับใช่ ใช่ครับ ตามไปทุกงานเลย
แปลว่าเราก็เลยได้เห็นหน้าเห็นตาใส่เสื้อจัมโบ้มาด้วยเป็นจัมโบ้ทีมมาเลยค่ะมาเลย
ครับ
เสื้อนี้นะคะ ทางทีมงานที่เป็น เอฟ ซี ของจัมโบ้ก็จะไปเปิดประมูลนะคะ และรูปนี้ก็จะไปอยู่ในหน้าอ่าในหน้า ไอ จี ซึ่งเป็น ไอ จี แฟนเพจของน้องจัมโบ้ด้วย แล้วตอนนี้นะคะเราก็อยู่ในบรรยากาศของการไลฟ์สดๆด้วยนะคะอย่าลืมเข้าไปในแฟนเพจของ เอส ซี อาร์ ของ เอส แอล ซี กันด้วยค่ะไปไงบ้างจัมโบ้ค่ะยังตื่นเต้นอยู่ไหม
ดีขึ้นแล้วครับ
ดีขึ้นแล้วเนาะ
ดีขึ้นแล้ว
ดีขึ้นตอนจะจบงานแล้วเนี่ย <laughs> เดี๋ยวให้ทักทายนิดนึงเพราะว่าไม่แน่นะคะเราอาจจะกลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งกับงานดีๆของทาง เอส แอล ซี ให้ทักทายแฟนคลับหน่อยค่ะ
ครับก็แฟนคลับนะครับจัมโบ้ยังยังอยู่ตรงนี้นะครับอย่าลืมจัมโบ้ไปไหนนะครับ ก็ฝากติดตามจัมโบ้นะครับ ต่อไปไม่แน่ใจว่าจะมีผลงานอะไร แต่ว่าตอนนี้กำลังซุ่มพัฒนาอยู่ครับผม ฝึกร้องฝึกเต้นอยู่นะครับช่วงนี้ก็อยากจะให้ติดตามผลงานกันต่อไปนะครับ
โอ้โหกำลังซุ่มอยู่อาจจะซุ่มอยู่ที่ชั้นหกของทาง เอส แอล ซี ก็ได้ มีการทำเลเซอร์กันเพิ่มเติมนะคะน่ารักมากจริงๆนะอ่ะตอนนี้นะคะเดี๋ยวขอเสียงกรี๊ดดังๆนะคะให้กับน้องจัมโบ้ด้วยค่ะ ขอบคุณนะคะจัมโบ้ค่ะ
ขอบคุณครับ
อ่ะเขาบอกว่าเดี๋ยวรูปนี้จะไปลงในเพจของทาง เอส แอล ซี ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยกดไลค์กันหรือยัง เอส แอล ซี สยามเลเซอร์คลินิกนะคะเอามาเลยมาเลยเดี๋ยวพี่อ้อมมาด้วย โอเค ให้นะคะด้านหลังจะเห็นแฟนคลับด้วยจะเห็นติดตามตรงนี้นะคะเดี๋ยวเราพักเบรกกิจกรรมบนเวทีสักครู่แล้วกลับมาเจอกันใหม่ในรอบหน้าสวัสดีค่ะ